ยอดเมฆคู่ต่อไปซ้ายมือสิบทิศลูกบ้านใหญ่ขวามือเพชรน้ำหนึ่งปอฉัตรชัยศึกเพชรยินดีวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2537 พิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่เป็นยอดเวคู่ที่ 2 ของสัปดาห์แห่งมวยน็อกนะครับสวมกางเกงสีแดงสิบทิศลูกบ้านใหญ่อดีตแชมป์มวยรอบโฟลิง ส่วนคู่ชกนั้นเพชรน้ำหนึ่งปอฉัตรชัยเป็นมวยในเครือเดียวกับของคุณเชนเมืองชนนี่คุณวิชิตไพรอนันต์ครับเป็นหัวหน้าสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายไพรอนันต์ค่ายสอนายอาม แล้วก็อีกหลายๆค่ายนะครับยกที่หนึ่งกรรมการผู้ห้ามบนเวทีระดมณบางช้าง เป็นมวยถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่นี่คุณประวิทย์ถืออยู่หัวหน้าคณะของสิบทิศ ทิ้งหมัดขวาไปทีหนึ่งสิบทิศรูปร่างหนากว่านะครับฝ่ายแดง เพชรน้ำหนึ่งนั้นประเภทสูงยาวเอาละครับจ้วงหมัดฮุกซ้ายขวาเพชรน้ำหนึ่งก็ไม่กลัววางแข้งขวาบวกด้วยเพชรน้ำหนึ่ง วางแข้งขวามีหมัดขวาตาม สิบทิศก็เดินเข้าใกล้มีหมัดนะครับหมัดฮุกซ้ายขวา เพชรน้ำหนึ่งต้องยกกาดไว้สูงวางแข้งซ้ายไม่หาออกแข้งได้ทางซ้ายขวาล็อกถูกผลักออกไป สิบทิศผลักแล้วก็เดินเข้าหาด้วยความมั่นใจ ทีมการชกในยกที่หนึ่งเท่านั้นเน้นหมัดด้วยกันทั้งคู่โอ้ยโดนฮุกขวาทีหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งนะครับวางแข้งขวาตามไม่ถึงหมดยกที่หนึ่ง กลับมาชมภาพช้าครับ วางแข้งขวาแล้วก็ฮุกขวาเต็มเต็มกรามของเพชรน้ำหนึ่ง สิบทิศโดนเหมือนกันนี่คุณวิชิตไพรอนันต์ บอกให้เพชรน้ำหนึ่งเตะไปที่แขนครับเตะขวาไปที่แขนคุณประวิทย์ถืออยู่ก็มาสอนสิบทิศที่มุม หมดยกแรกสถานการณ์ของสิบทิศได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับครึ่งเท่าตัว ยกที่สองครับชมกันต่อฝ่ายแดงสิบทิศลูกบ้านใหญ่น้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งปอฉัตรชัยมวยคู่นี้ชกกันรายการเดียวกับคู่แรกนะครับศึกเพชรยินดีเมื่อวันอังคารที่ 29 มีนาคม แล้วก็จบลงที่ยกนี้เหมือนกันด้วยนะครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีว่าจะจบลงอย่างไร มวยคู่แรกนั้นน็อกกันยกที่สองมวยคู่นี้ก็จบลงยกที่สอง เพชรน้ำหนึ่งฝ่ายน้ำเงินยกนี้ไม่ถอยแล้วนะครับขยับเข้าหา รูปร่างนั้นบางกว่าโดนเขี่ยล่างไปทีหนึ่ง สิบทิศฮุกซ้ายไม่โดน คุณวิชิตแพรนันบอกให้เพชรน้ำหนึ่งนั้นเตะขวาไปที่แขนเยอะๆเป็นการตัดกำลังจะทำให้สิบทิศนั้นแขนไม่มีแรงเวลาออกหมัดแล้วก็ไม่มีพลัง สิบทิศวางแข้งขวาสูงติดหัวไหล่ เพชรน้ำหนึ่งยกบางโดนวางแข้งขวาเกือบก้านคอไปแล้วครับ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้สิบทิศเสยอัปคัดซ้ายเต็มๆหล่นแล้วครับ เพชรน้ำหนึ่งโดนเต็มๆหน้าเยลุกขึ้นมากรรมการนับถึง7 8ชกได้ครับสิบทิศไม่รอช้านะครับเดินวิ่งมาเลยครับเน้นหมัด ยังประคองตัวยังมึนอยู่เพชรน้ำหนึ่ง โดนเน้นหมัดเรียบร้อยครับกรรมการระดมโบกมือไม่ไหว แม่โดนหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายเต็มๆของสิบทิศเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่งทนไม่ไหว แข็งใจลุกขึ้นมาก็โดนหมัดอีกชุดหนึ่งและกรรมการระดมหน้าบางช้างครับก็ตัดสินใจถูกต้อง กลับมาชมภาพช้าครับเสยอัปเปอร์คัตซ้ายเต็มๆของสิบทิศหน้าสะบัดคอแทบหลุดทีเดียว แต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่แข็งใจลุกขึ้นมาแต่ว่าประสาทการทรงตัวนั้นเกือบจะไม่ทำงานอยู่แล้ว ถูกนับถึง8และก็โดนหมัดของสิบทิศอีกชุดหนึ่งกรรมการระดมขวางนะครับ แล้วก็ให้สิบทิศลูกบ้านใหญ่เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่2